ครับ สวัสดีทั้งสองคนนะครับ
ก็สาเหตุแรกที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นกัปตัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเหมาะกับตำแหน่งกัปตันมากที่สุด เนื่องจากประสบการณ์ที่มีเยอะกว่าคนอื่น แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงแล้วกันครับ
ก็อย่างที่ว่าทีมเราซ้อมกันน้อยมาก เลยทำให้ ทีมโดนไปถลุงได้ทั้งสามสิบหกเม็ดนะครับ แต่ว่าเราก็ยังเอาคืนมาได้ทั้งสามลูกนะครับ จากห้าเกมนะครับ ยิงนัดเดียวสามลูก นั่นแหละครับ
คุณบอกว่าคุณภูมิใจอย่างนั้นเหรอ ยิงแค่สามลูกนะ
อย่างน้อยก็ได้ยิงอะครับ หรือคุณจะเอา
คิดว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีพอไหม
ยังไม่ดีพอถ้าทีมจะแพ้ได้ขนาดนี้นะครับ ผมเลยจึงตั้งรองกัปตันทีมเซอร์อาศักนี่พูดอะไรสักหน่อยสิ
พูดอะไรหน่อยไหม
Hello.
มึงเป็นคนต่างชาติเหรอ
ถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมว่าผมจะให้สักแปดแล้วกัน
แล้วคุณต้าล่ะครับ
ผม
ครับ
อ๋อเออคำถามคืออะไรนะ ให้คะแนนเต็มสิบใช่ไหมครับ ผมคิดว่าผมทำได้ดี เก้าจุดเก้า ครับประมาณนั้น
หายไปไหนจุดหนึ่งครับ
ผมไม่ไม่ได้เล่นเป็นสิบตัวหลัก
สาเหตุที่ผมให้ตัวเองแปดก็เพราะว่า คือถ้าถ้าเราได้แชมป์ผมให้สิบอยู่แล้ว <laughs> ถ้าเราได้แชมป์ผมให้สิบอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเราเอ่อแพ้ไปเยอะนะ แพ้สามชนะสองก็ไม่แย่นะ
ไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่เลย
แต่ แต่มันดีได้กว่านี้แต่คุณรู้อะไรไหมเกมแรก
อะไรครับ
เราแพ้ห้าหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เกมสองเราแพ้สองศูนย์เกมสามอ่ะเราแพ้แบบสองหนึ่งคุณเห็นความแบบพัฒนาไหมผมว่าดีนะ
ผมว่าก็ดีนะครับ
เออสุดท้ายแล้วเราชนะแบบชิวๆอ่ะแบบเดินเลยอ่ะ
ชิวๆเลย
เออชิวๆเลยอ่ะ
อ่ามาเลย
เก้า
ขอสาเหตุด้วยครับ
เลขมงคล
แล้วคุณกัปตันทีมนะครับ
ก็เจ็ดสิครับ เพราะว่ามันตามเบอร์เสื้อนะ ก็ตามให้คะแนนตามเสื้อเลยเองเลยแล้วกัน
มึงเลยเหมาะเลยปัญหา
ปัญหาอะไรนะที่เราคุยกัน
มันเหมาะเพราะว่ามันอ่ะเป็นคนวางเรื่องแท็กติกฉะนั้นมันจะปวดหัวมากเลยไหนลองบอกแท็กติกเขาอันแรกหน่อย ที่คุณคิดมาที่คุณรู้สึกว่าเอออะ
แท็กติก แท็กติกอันแรกของเราเนี่ยนะเป็นแท็กติกที่ผมคิดมาอย่างดีผมใช้เวลาครึ่งวันไม่วันหนึ่งเต็มๆเลยในการคิด คือแท็กติกห้าสี่หนึ่งครับ กองหลังห้ากองกลางสี่และกองหน้าหนึ่งตัวเป็น striker ตัวเดียว
ตอนนั้นเกิดอะไรผิดพลาดครับ
สิ่งที่สิ่งที่ผิดพลาดนะครับเกี่ยวกับแผนนี้ที่ทำให้มันกลายเป็นว่าเราดันโดนยิง ห้าหนึ่ง นะฮะ ก็คือ คนไม่สามารถกองหลังของเราเนี่ยไม่สามารถ เล่นตามแผนได้ครับแผนที่เราวางไว้เนี่ยคือการ ดันขึ้นไป แผนที่เราวางไว้คือการดันขึ้นไป เมื่อตอนที่เราบุก แล้วก็กลับมา รับรับห้าตัว ใน ตอนที่เรารับแต่ว่าบางคนกลับมาไม่ทันครับ
ก็แผนนะครับ เละทุกแผนครับ จัดทุกแผนแม่งเปลี่ยนทุกแผนเลยครับ แล้วก็ กองหลังครับ ต้องเอาคนมายืนค้ำเหมือนเล่นจอยเลยครับ มึงเพชรวิ่งบีบเตะ เคลียร์ ใช้ทุกทางครับ แม่งก็ยังโดน สามสิบหก ลูกอยู่ดีครับ ขอบคุณครับ
ดูเหมือนว่าคุณรองกัปตันทีมเนี่ยมีอะไรอยากจะพูด แต่ไม่ยอมพูดสักทีครับ อยากจะพูดอะไรไหมครับ
อมอะไรอยู่หรือเปล่า
อมอะไรอยู่อะ
ทีมเรา ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ
ก็เอ่อ พูดถึงทีมแต่ละทีมเลยดีกว่า ทีมแรกที่เราเจอเหรอหกห้าหกห้าที่ยอมรับจริงว่าแข็งจริงอืม
อ่า
เกมแข็งมาก
เอ๊ะ
ต้องไปจับแล้วว่ะ แข็งจริงปะวะ ต้องขอลองแบบสัมผัสนิดนึง
เอาใคร
ก็แข็งจริงแหละเกมที่สองเหรออืมมีกองกลางคนหนึ่งอ่ะกองกลางกัปตันทีมอ่ะคนนั้นแหละอืมก็เก่งไปแหละสงสัยเราคงแบบเออได้แค่นั้นอ่ะ
เกมที่สองเจอใครปะ
ฟิลฟิล
อ๋อเอ็นฟิล ปารีส
อีกอย่างหนึ่งนะผมว่านะ คือเอาตรงๆคือแบบด้วยความที่ว่าผมเป็นกัปตันทีมใช่ไหมสิ่งที่ต้องทำก็คือแบบปกป้องลูกทีมใช่ไหม
อ่าปกป้องทีม
แต่ผมอ่ะทำไม่ได้เจอมีคนนึงเจ็บแล้วก็ไอ้คนเจ็บนะ ไปไปชนกับใครก็ไม่รู้ไปเลือกเลือกใครไม่เลือกไปเลือกรุ่นพี่เราไอ้เบรกบ้าเปล่า เออชนกับใครไม่ชนชนกับไอ้เบรกโหรถบรรทุกอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น
<laughs> คุณลองนึกภาพดิคุณตัวเท่านี้อ่ะยอมรับว่าไอ้คนกองหลังที่เราที่เราแบบที่เราเจอใช่ไหมกองหลังของเรากองหลังของเรานะสูงแต่ผอมไอ้เบรกเนี่ยแม่งสูงแม่งหนาคิดอะไรทนล่วงว้า
ลงหน่อยลงหน่อย ก้มก้มลง ก้มลงหน่อย
ก็เป็นการระบายลมที่ดีครับ
ใช่ระบาย
แล้วคุณมีอะไรจะพูดอีกไหมครับหรือไม่มีแล้ว ถึงทีมอื่น
ทีมทีมอ่ะไม่ใช่ทีมสามทีมสี่ทีมห้าละ
หมดแล้ว ไม่พูดแล้วทีมอื่นอ่ะ
อ้าว
ลองดูครับ
ก็ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับห้องหกเก้านะครับ ทั้งเป็นผู้ให้โอกาสเราในการยิงสามลูก และแถมยังเป็นแชมป์อีก สุดยอดเหลือเกินครับพี่ แล้วก็ก็ขอกับหกหนึ่งหน่อยนะมันก็ชอบหน้าเท่าไหร่ห้องเนี้ย ฝากไปถึงไอ้แว่นห้องหนึ่งนะไอ้ตัวเตี้ยๆแหละแกวิ่งเป็นอยู่คนเดียวไงฮะ ไม่ได้เท่าไหร่หรอกน้อง
แกสิบนะครับพี่
ก็แค่นั้นแหละครับ
รองกัปตันทีมมีอะไรไหมครับ
สิ่งที่กัปตันพูดเมื่อกี้ไม่เกี่ยวผมนะครับ
มึงทิ้งกันลงอย่างนี้เลยนะ
ทิ้งไงไม่ได้นะ
จริงๆสิ่งที่ผมได้จากชงโคลีคือการที่ผมได้รับรู้ว่าไม่มีใครสามารถเป็น goalkeeper ได้เลย
อ่า
นอกจากภูริวัฒน์ของเรา เมื่อภูริวัฒน์เข้าโรงพยาบาลจำเป็นที่จะต้องหา
ตอนนี้
goalkeeper คนใหม่ก็ไม่มีใครเลยสักคน
พูดว่าเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขาเจ็บขา
ใช่
เอาเลย
Chongko League ให้สิ่งที่เราจะจำไปหลายปีเลยครับ ตลอดเวลาก่อนที่เราจะได้เตะฟุตบอล เราได้สร้างเหมือน community ขึ้นมา เราเล่นบอลกันหลายคนเลย นัดกันแทบทุกอาทิตย์ ไม่เหนื่อยไม่พักไม่อะไรเลย มันบ้าบอลชิบหายเลยวะคือมันมีอะไรพูดนะ
ก็ก็อยู่ว่าความสามัคคีของทีมเรานะครับ มีเต็มร้อย แต่แค่ความสามารถเราไม่สามารถทำให้ไปถึงแชมป์ได้ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาเล่นแล้วก็ก็เล่นด้วยความแบบ enjoy กับทุกๆคนอะไรเงี้ย จะเห็นว่าทุกภาพอะไรเงี้ย เราไม่ได้เศร้าไม่ได้เสียใจ เราเล่นแบบด้วยความสนุก เรายิ้ม ถึงแม้เราจะโดนเละเทะเราก็ยังยิ้มได้ นั่นก็คือ passion ของเกมที่เรามีในทุกๆห้าเกมนะครับ
ไม่ว่าคุณจะโดนมาลบ เอ่อลบสามสิบหกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณก็ยังยิ้มได้ นี่คุณกำลังบอกว่าคุณมึนใช่ไหมครับ
ครับ โดนจนมึนแล้วครับ สามสี่ลูกไม่เท่าไหร่ โดนไปสามสิบห้าลูกก็น่าจะเป๋ได้เหมือนกันครับ
มึงจะให้กูพูดกันไหม
ก็เอาตรงๆก็คือจังหวะที่ทีมเรายิงได้เป็นลูกแรก
อ่ะไอเสียววิช
รับรับรู้ได้เลยว่าลูกแรกไม่ใช่ลูกแรกที่แมตช์แรกนะ เพราะอันนั้นมันคือฟลุก
อ้าว
แต่เป็นลูกแรกที่
แปลกๆนะ
ลูกแรกที่มันมาจากการสร้างสรรค์ของเกมรุกของเราเอง
งง อืม
ลองอธิบายหน่อยครับแบบจังหวะนั้นลูกนั้นมายังไงครับ
เออ จังหวะนั้นมายังไงเหรอ ก็เท่าที่จำได้ก็คือเราต่อบอลจากข้างหลังจากโกเราเลย อืม แล้วก็ต่อมาจากทางขวา ขวาเสร็จเข้ากลาง กลาง แล้วก็กลาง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 ยิง
กลางยิงเออ
นั่นแหละ ต่อบอลของเรา
อ๋อก็ จากขวาหลังแล้วกลาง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 ยิง
ถูกต้อง
โอ้ ลูกนั้นแบบให้เท่าไหร่ครับคะแนนเต็มสิบ
เต็มสิบเหรอ ผมว่าถ้าเต็มสิบผมให้สัก สาม เพราะว่าผมยิงสวยกว่า
อ่าโอเค
ไปย้อนดูได้ผมยิงลูกหนึ่ง
จริงๆลูกนั้นนี่ผมให้ Puskas Award เลยนะ
ใช่ คุณไปลองย้อนดูสิ ผมยิงได้ลูกหนึ่งจริง
นี่คุณยิงฟรีคิกป่ะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เข้านะ
เข้าเข้าโก เข้าแบนเนอร์เลย
ไปย้อนดูมันมีลูกหนึ่งนะ เสิร์ชภาพ edit ไปเลยมันมี
เอาแล้วโอ้โหทุ่มเทมากเลย สกัดได้สวยนะครับ เอาแม่ ยิงอย่างงี้ กัปตันทีมเบอร์สิบยิงปิ๊
เข้านะ
โมเมนต์แรกก็ ทีมเราที่ยิงได้ลูกแรกเฮกันอย่างกับได้แชมป์นะครับ ต้องชื่นชมนนันกับอิงหรือพงนะครับ ยิงได้ทั้งคนละลูกอะไรเงี้ยก็ทำให้เราได้ตังค์นะครับ ได้ทั้งลูกละพัน โอ้โห เยอะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วฮะ อ่ะเอาสิ
ก็จังหวะหลังจากที่ยิงลูกที่สองไปครับก็มีการดีใจโดยพดุงพงศ์ครับก็ ทำท่าสู้ทุกคนก็สู้กันหลายคนเลย มันเป็นอะไรที่ประทับใจดีครับ ใครจะไปคิดมันจะยิงเข้า
เก็บมือทั้งสองท่านทั้งสองท่านเก็บ character นี่อาจจะเป็น moment ที่ทั้งสองคนรู้สึกซึ้งมากเลยใช่ไหมครับ
มันมันมี moment หนึ่งครับซึ้งกว่านี้ครับ เราจะได้อีกลูกหนึ่งแล้วครับ แต่ว่า ปีกของเรานั้นเกิดอาการลื่นยางหรืออะไรสักอย่าง หรือว่า ฝั่งตรงข้ามมีจอยไว้ในลูกบอลอะไรเงี้ยเขาบังคับให้หลบจากโกที่โล่งอยู่หลบออกข้างได้ยังไง ทำได้ยังไงครับเนี่ยฮะ อธิบายหน่อยสิ
ใช่
มันเป็นจังหวะของเกมครับ เป็นจังหวะของเกมครับ
คุณมีอะไรจะพูดไหมครับถึงทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วถึงคนเอ่อแอนฟิลด์ที่เขาล้อคุณครับ
ก็ก็เล่นแรงกูกูทำอะไรได้อะ
โอเคครับ
มันเป็นแผนครับ
คิดอะไรอยู่ครับ
มันเป็นแผนเราหลอกให้ทั้งคู่ต่อสู้มึนกับบอลที่เราส่งไปส่งมาแล้วมันจะงงว่าทำอะไรเลยแต่ว่าแค่กองหน้าเราอีกตัวเนี่ย
กองหน้าคนไหนครับ
สักคนหนึ่งมีอยู่สามคนน่ะยิงติดเซฟ แล้วพอมีคนมาซ้ำบอกปล่อยแม่งมงคือประตูครับ งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่ปล่อย โล่งก็โล่งยิงก็ไม่ได้ ก็ทำให้เราพลาดลูกนั้นไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
จริงๆด้วยความที่ว่าผมเป็นกึ่งโค้ชในให้กับทีม B ใช่ไหมครับผมก็เป็นคนที่เอาคนเข้าคนออก ซึ่ง ผมมองว่าทีม B ของเรานั้น ได้รับ
กาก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 
หยอกหยอกหยอก
เอาหมากฝรั่งไหมครับ เออ มัน มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนลึกซึ้งมากครับ พวกคุณคงไม่เข้าใจหรอก ผมก็ไม่เข้าใจ
อ่าผมว่า เออถ้าเราเอางี้คิดงี้ก่อน ถ้าเราชนะห้องทีมแรกได้คือทีมหกห้าใช่ไหมครับ หกห้าเนี่ยเขาชนะเราห้าหนึ่ง แต่พอหกห้าเขาผ่านเข้ารอบไปแล้วเขาเจอทีมนักกีฬา ห้องหกห้าก็แพ้ ถ้าเรา แพ้หกห้า คือถ้าเราชนะหรือเราแพ้หกห้าก็ต้องแพ้ห้องนักกีฬาอยู่ดีครับ ฉะนั้นแชมป์เหรอ ฝันไปเถอะ ไม่มีทาง บ้าเปล่า
อ้าวดับฝันกันอย่างนี้เลย
คนนี้บอกเลยว่าผมเป็นคนส่งลงเอง ผมเห็นศักยภาพในตัวเขา และเขาก็สามารถ deliver ได้หนึ่งลูกครับ
อ๋อ คือแบบศักยภาพเขาสูงใช่ไหม
ใช่ศักยภาพเขาสูงแต่สูงอีกเดียวนะ
อ้าว อ๋อ มีครับ ด้วยความที่ว่าพวกเราไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อย คุณจะสามารถสังเกตได้ว่า พอเวลาพักครึ่งแล้ว ทุกคนจะแบบเปลี่ยนกูเถอะ กูไม่ไหว แล้วทุกคนก็จะแบบ น้ำ น้ำ อ๋อ
ไอ้ยมึงก็เป็นนี่ <laughs> มึงมึงไม่ต้องเลย
เอ่อ พูดตรงๆก็คือสิ่งที่ผมจำเขาได้ก็คือเขาเคยเขายืนอยู่ข้างสนาม ตอนนั้นเป็นทีมที่ทีม B แข่งอยู่ด้วย แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า take the shot take the shot what are you doing ประมาณว่าแบบ มึงยิงกันสักทีสิ มึงมึงส่งกันอยู่นั่นแหละ เออ ประตูนะคุณนึกภาพนี่เลย อืมกองหลังนะมันไม่มีเลยนะ มันมีแค่โกตัวเดียวฝั่งตรงข้ามใช่ไหม แล้วพวกเราเนี่ย ก็ยืนกันอยู่สามคนเนี่ย มันไม่ยิงกันสักทีอ่ะ
ขอแก้ข่าวครับ
เออ
มันยิงมันยิงมันส่งกันอยู่สองคนครับ คนข้างหลังไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นั่นแหละ แต่แต่มันเป็น moment ที่ผมอยากจะฝากไปถึงมิสเตอร์คอลเลนว่าเขาพูดถูกครับ
งั้นมันเป็น moment ที่สากลไง
ต้อง take the shot ใช้ได้ take the shot shot คืออะไร
โอ้
โอ้
เลยนะ
งั้นก็ เราคงมีคำถามกันแค่นี้แหละครับ เราคิดกันไม่ออกแล้ว ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ไป ออกไป